อีกแล้วเหรอโทรศัพท์มาแล้ว
อันนี้ vlog ค่ะ
ไอ้นก
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่โรงเรียนเบญจมาศเทพอุทิศจังหวัดเพชรบุรีนะคะ
ถูกต้อง
ตอนนี้นะคะเรา กำลังจะมาแล้วมาแล้ว โอ้โหคือเพื่อนมากันเช้าเกินอ่ะ
คือทุกคนรีบเนี่ยวันแรกๆก็จะเป็นประมาณนี้
มาแล้ว นี่
ไม่แล้วคือนี่คืออะไรคะ ของมึงนะ ได้ใช้ชีวิตลำบากขึ้นนะเอาตรงๆ
เช็คเช็คเช็ค
แหมดู ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงยี่สิบห้าอีกเยอะเลยเราเข้าแถวตอนห้าโมงอีเจ็ดโมงสิอีห้าสิบเหลือไปนั่งรอกับเพื่อน ไม่ อีกแล้วเหรอโทรศัพท์มาแล้ว
อันนี้ vlog ค่ะเช้าไวมาก
เชี่ยเก็บโทรศัพท์ให้
เย้นี่นะคะ โอ้โหเหลือใหญ่เยอะมากเราไป เราไปสัมภาษณ์เพื่อนกันดีกว่า
สวัสดีค่ะ
คุณรู้สึกยังไงกับเปิดเทอม
ตื่นเต้นมากค่ะตื่นตั้งแต่ตีสี่แต่ว่าหน้าเหี้ยเหมือนเดิมค่ะ
คะกับการเปิดเทอมใหม่ศักราชใหม่
รู้สึกดีค่ะ รู้สึกเป็นผู้ใหญ่ขึ้น รู้สึกไม่เสี่ยวแบบเมื่อก่อน
อ๋อโคตรแบบโคตรแบบพิธีกรพิธี
รู้สึกไงบ้างคะ เดี๋ยวนะพัดลมกู
ร้อนนะ
รู้สึกไงบ้างคะ
ร้อน
สวัสดีค่ะ อันนี้อยู่ใน vlog นะคะ รู้สึกไงบ้างคะ
แกออกจาก safe zone เมื่อไหร่แกเจอแน่
เออ
C R S
G I N D ไป
C R N D the one and only
ตอนนี้เรากำลังจะเข้าแถวกันนะคะไอออนไอออน
น้องเต้ส่งไปเรื่อยๆไปไกลไปไกล
ไปไหนคะ ไปไหนคะ ไปไหนมึงอะ
ไปเจ็ดสามหนึ่งกันค่ะ
เอ๊ อ้าวไปแล้วนะคะ นางไปเจอแฟนนะ ส่วนเราก็ต้องอยู่กันสองคนนะมึง ไหนรีวิวเคสค่ะ ใช่ หน้าตาคนมีแฟนน่ะ มึง ต้องกรีดด้วย มิสแกน G R N D
โดน
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อ ชื่อบูมครับ
ไปรู้สึกไงบ้างคะวันแรกกับการเปิดเรียน
ตื่นเต้นนิดหน่อย
หัวหน้าห้องอันนี้คือ vlog vlog vlog
หรอ
vlog week เร็วเร็ว
หล่อมากหล่อหล่อที่สุด
ผมหน้าไม่มีอ่ะ
น่ารักอ่ะ ปกติมันชอบจับอ่ะ ไม่มีหรอก
อันนี้คือเหตุละนิกเรากำลังเก็บตังค์ห้องอยู่นะ เหตุละนิกยุ่งมาก วันนี้เราจะมา unbox ของที่ไอ้ข้าวให้กับเรานะคะ นี่เราจะมาแกะอันนี้กัน มันคือกระจกทุกคน
มี secret ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่นั่นนะ เอาอะไรมากกับสามสิบกว่าบาท
ปกติกล่อง กูอยากได้อันนี้แล้วกัน
เฮ้ยเหมือนกูเลย เปิดกันนะคะ เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยอะไร
ไม่อะ แล้วก็ขับ
อันนี้อร่อยมาก
ไม่อร่อย ดีดีดี
โอ้โหกระจกซูมด้วย
แก่ก็ได้
อร่อย น่ารักมาก ดูดิ สวัสดีค่ะ แก๊งสาวสาว อันนี้คือ อะไรกันอะไรครับผม คือ vlog ของผมนะครับ สวัสดีครับ ไง C R N
The one and only
พูดจาถูกต้องมาก
พูดจาหน้าหมั่นไส้มาก
ดู TikTok นะ
ตามมาให้ได้ก็แล้วกัน ตามมาให้ได้ก็แล้วกันนะงา
อันนี้คือ vlog ของเรานะคะ
วิน่ากลมมากกลมบล็อกเลย
รู้รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกอยากกลับบ้าน
รู้สึกว่า
ย้อนหลังย้อนหลัง
โอ้ยขอบคุณ
ไม่ไม่ไม่ครับไม่ไม่ผมไม่ทงไม่ถ่ายแล้ว
หล่อจะเป็นความหล่อ อุ้ย หล่อเกิน
ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปเรียนอะไรคะ เติมเบเกอรี่ค่ะ ตอนนี้เวลา
ถูกต้อง
ขอบคุณมาก กูแบบจะได้แบบว่าเวลาเวลาตัดคลิปจะได้รู้ว่าเออนี่เวลาเท่าไหร่แล้ว เราจะเดินไปเรียนกัน ไปค่ะ อันนี้คือทางที่เราจะต้องเดินไปนะคะ ไป ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่คาบ เบเกอรี่เรียนคอร์ส คิดว่าจะสนุกไหม ไม่ทำไม ต้องเสียเงิน ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะกินข้าวกัน วันนี้เอ้ยไม่สิ เราจะกินเมนูก๋วยเตี๋ยว ร้านประจำเจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะ ตอนนี้เลยว่ะ ตอนเช้าๆที่ต้องมานั่งแบบ นั่งแบบ
ถ่ายมั่งดอกมึงมาสิ มึงจะสู้เหรอ เอาสิ
กูมีเลนส์วาย
อ่ะแล้วไหมอ่ะ
กูมีเลนส์วาย
แล้วแล้วมาแล้วไหมอ่ะ ก็นี่มองนี่ก่อนอ่ะเนี่ย
เขาทำใหม่เหรอ เอามาแล้ว ถ่ายอะไรอะฟ้า
วอล์ก
โอเควอล์
รอดูเลย
วอล์กที่เป็นกบ
อันนั้นมัน
อันนั้นมันฟอก
อะไร
ไม่ตายนก นั่นมันมองอยู่
อะไร
น่าจะใส่เดือน
ฟ้ามึงทำเพื่ออะไร
ไอโฟนหมดโต๊ะเลยว่ะ เปิดเปิดวาร์ปเปิดวาร์ปหน่อย
กูว่าแล้วมันต้องเนี่ยโอเคโอเค วันนี้เป็นคาบสุดท้ายของเราแล้วนะคะ ตอนนี้เราคาบว่างแล้วค่ะทุกคน เรากำลังจะไปซื้อเกาะเพื่อนกินนะคะ งง ไปครับสุดหล่อ
ไม่เหลือ
กินครับ น้ำแข็งใส ตอนนี้ก็คือหมดวันของเราแล้ว ตบมือตบมือ โอเคค่ะ วันนี้เรากำลังทำอะไรคะคุณได
นั่งรอรถคุณฟ้ามารับ
แค่รีวิววันนี้หน่อยค่ะ
เอือด หน้าม้ายม หน้า
สามคำให้กับวันนี้ค่ะ
ยม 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 สามคำอะไรร้อนมากค่ะ
ถูกต้องค่ะทุกคน กูปล่อยหน้าม้าหรือติดบิกินี่ดีกว่า
ได้หมด ถ้ามึงร้อนก็ติดกิ๊บก็ได้แต่ว่าเราร้อนนะ
เออ แต่แต่พอมีหน้าม้ามันเป็นไง
ไม่น่าเกลียด
คือตกหนุ่มๆได้ปะ
ตกหลุมรักกันไหม เธอใช่ไหมความรักฉัน
ได้ค่ะ